ครับ
เป็นจังไดว่างบ่นี่
ว่างก็เฮ็ดคือเก่าละงานก็ได้
เฮ็ดคือเก่า <laughs> เอาสู้ๆฮ้อนบ่ทางพุ่น
ว่างคัก
โอ้ยฮ้อนคักคือโลกสิแตกนี่เซียนเอ้ยบ่เป็นตาอยู่หม่องใดก็ได้เป็นจังไดมื้อนี้สิมาจอบมาซ้อมโค้งสุดท้ายเว้าสู่ฟังแหน่
ก็มันก็บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงสาวบ้านนา
0550ดังๆนี่ค่ะ
ดังอะมันก็เจ็บจังไดล่ะ อันไปซื้อก็เสียเปรียบแม่ค้าเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ มันดังคักโพดแหมแต่ว่าผู้ใดที่เพิ่นซื้อสลากกินแบ่งไว้ก็สิได้อยู่
เสียเปรียบหยังอีกมันโกงราคาเฮาแหม
นั่นแหล้ว
โอ้ย
แต่ว่าศูนย์ที่เซียนให้มานี่ก็มาแฮงหลายอาจารย์หลายสำนักศูนย์มาแฮงคือกัน มัก09กับ06นี่แล้วถ้ามาล่าง
ซื้อไว้เลยตั้งไว้ตั้งแต่ที่แรก
จ้า
ก็มีฝันอยู่สองมื้อบ่
หลังจากที่
แต่ซื้อเลขไว้
จ้า
ฝันว่าอั่นคือจังไปไสบุแต่ว่าจักฝันแม่นบ่แม่นดอกครับเว้าเรื่องฝัน
จ้า
ซื้อหมวดใดไว้เนี่ยก็สิซื้อซุมมันนี่ล่ะเลขชุดที่ว่าส่งไปให้90 50 60นี่ล่ะ
จ้า
อันนี้ไปคือจังไปบ้านเพิ่นคือจังเพิ่นเป็นบุญนี่แหม บัดนี้ไปแล้วหลงบ้านบัดนี้ไปหาเขาเจ้า
จ้า
ถามเขาเจ้าว่าหาทางมาบ้าน เอาเจ้ากายมันหยังว่าซั่นบัดนี้เว้าไปเว้ามาคือจังไปพ้อวงเหล้านี่แหม
จ้า
แต่ว่าเออมากินข้าวนำกันว่าซั่นเขาเจ้าก็เลยเอาเนื้อห้วยเนื้อสันตอนข้าวแข็งนี่มาซอยสู่กิน
แสดงว่าได้กินซอยจุ๊ได้นี่
ซอยจุ๊ล่ะเนื้อสันก็จะออกมาหั่นหั่นโอ้ได้กินนำเขาเจ้าอยู่
ห่วยสิบ่มาแล้วซะบ่เลขเข้าแล้วแท้
ก็จังว่าก็จักจังไดดอกก็ซื้อไว้ตั้งแต่ให้พุ่นล่ะ หางที่ซื้อนั่นก็มี50
จ้า
50 9 90 60
จ้า
นอกจากนั้นบ่ได้เอาเลยสาวนา
เอาแค่สามคู่เป็นบ่
แม่นเอาที่ตามสูตรที่ว่าอยู่เทิงๆดึงมาใส่ข้างล่างเนี่ยแหละ
โอ้จ้า
ก็เลยเป็นไปฝัน
จ้า
ก็ได้ซื้อก็มันดังเด้สิเอาบ่ 5 ใบ 700ว่าซั่น
โอ้แพงคักอีหลี
ห่วย มาเฮ็ดจังซี่ว่าก็ย่านบ่ได้ก็เอามาโลดวะ
เอาคือเก่า เอาล่ะ บ่แน่ล่ะ
เอาเบิด เอาเบิด เอาเรื่องใบทองใบหยังเอาไว้เบิดแล้ว อย่างละชุดใหญ่
ห่วย บ่แม่นสิหมานซะบ่ คันว่าจั่งซั้น ฝันว่าได้กินฮอดซอยจุ๊ปานนั้น ได้กินเนื้อกินเถิกปานนั้น
มั่นใจเลยอยู่สองหางนั่นล่ะ อันถ้า 50 6 ไอ้ 50 บ่มา มันสิเป็น 60 90 แต่ว่าใจนี่มัก 90 มากกว่า
แต่ว่า 90 09 นี่ สาวบ้านนามักล่างเด้ มักข้างล่าง เทิงๆ
แต่เฮาซื้อไว้ คือเฮาซื้อไว้ล่างอยู่แล้ว
จ้า แต่ว่าเทิงนี่ย่านมา 05
อยากติดบนก็ติดไว้
จ้า ต่อยบนไว้นำแน่ คืองวดนั้นเห็นบ่ 0550 แล่นขึ้นบนแท้แล
มา ผมมาสังเกตว่ามันหลุดไปแล้ว มันสิมานำหนึ่ง มันสิเป็นคือ 79 มันแล่นขึ้นบน
จ้า
มันนำหนึ่งเด้ สังเกตเบิ่งเด้ งวดออก 79 มันขึ้นบนเนี่ยน่ะ
แม่นค่ะ 05 ก็ขึ้นบน
งานนั่นละ มันก็กันไว้
จ้า กันไว้พอได้ทุนคืนก็ได้ แต่ว่าก็หนักล่างจักหน่อยเนาะ
เพราะว่าผมว่าอัดหางเดียว อัดหนักกว่าหมู่ก็ 90 09 นี่แหละไป
โอ้ เซียนมั่นใจคัก มักชุดนี้ จ้า
เพราะว่าแนวอันเส้นทางมันเคยมาเลย บ่เป็น 60 ก็เป็น 90 แค่นั้นล่ะ
สองหางนี่ล่ะ
แม่น ฟันแคบๆ มาโลดไป
ค่ะ เพราะว่าเลข 05 มันดังโพดเนาะ
แม่น บัดนี้เลขบนน่ะมันมีอยู่หางหนึ่ง
จ้า
แต่ว่าบ่ได้ส่งให้ เลขตารางชุดเก่า
จ้า
ก็จะให้บนหางหนึ่ง เอาเขียนให้แน่
ค่ะ บนหางหนึ่งจ้า
เอาไอ้ 385
385
บัดนี้เฮาก็ตัดเล่นเอา 85
85
บัดนี้ 2 53 เอาอยู่ติ
เอาก็จ้า แม่นเอาไว้ตัว ตัดเอาตัว
เอาไว้ตามนั้นนะ เอาไว้
จ้า
53 เอานั่นละ 53 35 ละ
จ้า ก็มี 85 กับ 35 ตัดเล่น
จังหวะละ มันสิเข้าอยู่บ่
อันนี้ชุดบนเด้อ จอบโตซ้อมไว้
ครับ วิ่ง 5 เลย วิ่ง 5 เลย
บนนี่แล่น 5 แล่นหันๆ เลข 5 ทันที
ครับ ล่างนี่ผมว่าคำนั้นล่างนี่เต็ม เต็มอาญาเลย
จ้า
90 นี่ ไผสิว่าดับว่าเดิบกะซ่าง บ่สน
จัดเลขของเจ้าของนี่ล่ะ เฮ็ดมาแล้วต้องจัดหนัก ฝันดีพร้อม
แม่น
จ้า แต่ว่าอันฝันแรกนี่ ฝันว่าได้กินซอยจุ๊ ฝันสอง ฝันหยังอีกบ่
บ่ย้ำอีกเลย
จ้ะ
ฝันแล้วแล้วเลย
แสดงว่าเลขเข้าแล้วล่ะ อย่าจะแปรหลาย อย่าไปทางอื่นหลาย เลข เอาให้มันมั่น เอามันได้
บ่ไปแล้ว ผมว่ามันนับหนึ่ง ผมว่าจังได๋ก็มาแน่นอน
จ้า เพราะว่าแต่ขนาดอันสัญจรเฮายังสู้เขาได้เนาะ เฮาก็สู้เขาต่อ แม่น
มันพลาดงวดหนึ่งแล้ว มันสิมานับหนึ่ง
จ้ะ
ระวังแต่บนแต่ล่างเฮากันไว้ กันบนไว้จักหน่อย
ค่ะ กันบนกันล่างไว้ในเด้อ เอฟซี เนาะ การผู้ใดทุนน้อยหนักๆ ก็ 09 กับ 06 นี่ล่ะ 09 90 06 60 แต่ให้เน้นล่าง บนนี่กันไว้นิดหน่อย พอได้ทุนคืนเนาะ
ครับ ครับ
จ้า ก็ถือว่า โอ้ ฝันดีแล้วล่ะ โค้งสุดท้ายนี่ จังใดก็จับให้มั่นๆ เด้อ เอฟซีเอ้ย เนาะ
รวดเอา รวดเอา รวด เดี๋ยวสิว่าบ่ได้เด้ เอารวด 90 09
จ้า ก็ถือว่าฟันให้คักๆ ล่ะ ถ้า 09 บ่มา หลุดมา 06 60 ทันที
ได้เบิด
ค่ะ
ผมได้เบิด ผมเอาไว้เบิดแล้ว
จ้า ค่ะ ก็ถือว่าสั่งฉลากกินแบ่งไว้แล้ว ก็ถือว่า โอ้ โอเคเด้ ฝันเข้าท่า ก็เอฟซีลองเบิ่งเด้อ ทางเซียนหนองคายเพิ่นก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ
ชุดนี้ก็โค้งสุดท้ายให้ชุดบนมานำ
ลองเบิ่งดู เม็ดเดียว มันสิแข่งชนะเขาบ่
จ้า ค่ะ เอาสู้ตัว เฮาเรียนนักสู้เนาะ บ่ยอมแพ้ดอกเนาะค่ะ จ้า ครับ เอาจังได๋งวดนี้ก็เฮงปังๆ เด้อค่ะเซียน
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ บ่รบกวนเวลา สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขโค้งสุดท้ายทางเซียนหนองคายให้ฟังจ้ะ เพิ่นฝากชุดบนมานำค่ะ บนเพิ่นให้วิ่งไปที่ 5 จับให้สามตัวเม็ดเดียว 385 ตัดให้ 85 กับ 35 แต่ว่าให้ตัด 38 นำเด้อค่ะ พี่น้อง เม็ดเดียวหนึ่งจ้ะ สำหรับเลขล่างเพิ่นมั่นใจไปที่ 09 กับ 06 อัดหนักๆ คือ 09 จ้ะ เด่นก็ 0 เด้อล่างค่ะ เน้นบนกันล่าง เน้นล่างกันบนค่ะ 09 อันนี้ตั้งแต่เพิ่นปล่อยต่องวดจ้ะ อันนี้เลขเพิ่นปล่อยต่องวดเด้อค่ะ ชุดเต็มเนาะค่ะ เลขในตารางเพิ่นนี่ 9 กับ 6 แล้วก็ตารางใหญ่นี่ 4 ตัว 66 แล้วก็ 53 เด่น 0 อันนี้เน้นล่างกันบนเด้อพี่น้อง 09 06 05 03 ตัวกันคือ 02 อันนี้เพิ่นปล่อยต่องวดชุดเต็ม เลขล่างค่ะ แต่ว่าให้กันบนทิ้งไว้แน่พี่น้อง เพราะว่ามันลอยออกบนอยู่จ้ะ มักกะจัด ขัดกะผ่าน เพิ่นสั่งเลขไว้นี่ 09 06 05 เพิ่นสั่งไว้สามชุดนี้ แล้วเพิ่นฝันว่าได้กินซอยจุ๊พี่น้อง กินซอยจุ๊เนื้อแดงๆ น่ะแม่จ้ะ เพิ่นว่าเลขเข้าแล้วล่ะ จั่งใดก็ได้ เพิ่นมั่นใจอัดหนักๆ เม็ดเดียวคือ 09 ถ้า 09 บ่มาจะมา 06 ทันทีเพิ่นว่า แต่ 05 มันดังโพดโพบักโมบักเขียบพี่น้องจ้ะ โค้งสุดท้ายเพิ่นก็เลยเน้นให้คือ 09 กับ 06 จ้ะ ข้างบนก็ตามนี้เด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่นให้ 09 90 06 60 นี่ ให้เน้นล่างแต่กันบนไว้ 05 ผู้ใดซื้อได้ก็ซื้อไว้นำแน่จ้ะ ชุดเต็มเพิ่นก็อย่าละพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดทุนน้อยก็เสี่ยงเลยค่ะ วัดดวงไปที่ 0990 เม็ดเดียวค่ะ เอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ ก็โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ถือว่าเพิ่นสั่งฉลากกินแบ่งไว้แล้ว เพิ่นฝันดี มีเฮงวดนี้จ้ะ มักจัดขัดผ่าน ขอบบุญขอบคุณเซียนหนองคายเนาะค่ะ นำตัวเลขมาฝากมาต้อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า